ก็ จริงๆยังยังไม่แน่ใจว่ายังไม่ final ว่าแบบจะไว้ขนาดไหนจะไว้อะไรยังไงก็คือจริงๆแล้ว ผมยังถ่ายละครอยู่ใจขังเจ้าแล้วก็วันจันทร์อังคารพุธก็ต้องโกนหนวดก็เลยเดี๋ยวรอโกนทีเดียววันอาทิตย์อะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แต่ว่าส่วนของชารีฟเนี่ยอาจจะต้อง มีมีครับอาจอาจจะต้องมีมีบ้าง
ก็ยังต้องได้เห็น
ก็
หนวดเคราอันนี้อยู่
หนวดหนวดแต่หน้าอกนี่จะเกลี้ยงเกลี้ยงนะครับ
อันนั้นมันจุดขายนะอันนั้นมันจุดขายแล้วนะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ มาดของลุคของหนุ่มทะเลทรายมาแล้วนะ
รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกมากครับที่ที่ ที่ที่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของของชารีฟ มันมันเป็นเขาเขาเป็นคนที่ ที่เก่งแล้วก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เขาน่าสนใจมากครับเขาน่าสนใจมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออมันมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ที่ผมได้มีโอกาสมาเล่นละครเวทีเรื่องนี้
หน้าตาตัวเองก็เปลี่ยนไปเหมาะสำหรับบทชาลีฟเยอะไปเหมือนกันมีการ
เหรอฮะ เป็นไปได้นะครับอาอาจจะแบบอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรกองละครฟ้าจรดทรายบ่อยจนแบบ
อ่า
มันซึมซับเข้าไปในเซลล์ว่าแบบ เรากำลังกลายเป็นพ่อหนุ่ม
เออ
แดนทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
แต่
จริงๆณเดชน์ค่อนข้างให้ความสำคัญกับ
แต่หุ่นณเดชน์ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนี่ย
body กับรูปร่างเพราะตื่นมาตีสี่เพื่อออกกำลังกาย
เออ
คือถ้าสมมติว่า <laughs> ไม่ต้องถอดเสื้อถ้าไม่มีถอดเสื้อเนาะ
เออ spoil แล้วล่ะค่ะ
เอาก็เวอร์ชันที่แล้วก็ถอด พี่มอสกับพี่นัทก็ถอด
แต่เวอร์ชันที่ถอดห้าสิบรอบเราไหวไหม
เออ
โอ้ไหวสบายมากเลยครับ
ก็คือถอดปุ๊บฮอตมากทะเลทรายเดือดเลย
ก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบ มีอะไรให้ ชมเป็น additional เป็นเป็น เป็นพิเศษเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆมันกังวลไหมอ่ะมันกังวลไหม
ไม่กังวลเลยครับ เรื่องนี้ส่วนตัวแล้วไม่กังวลเลยเพราะว่าเราซ้อมกันเยอะมากๆครับผมเราซ้อมกันเยอะมากๆแล้วก็ ตอนนี้ก็ย้ายเข้าโรงจริงแล้วก็ ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ไม่กังวลเลยส่วนเรื่องหุ่นไม่กังวลเลยครับไม่กังวลเลย
สมมติถ้าพี่นั่งแถวแซดพี่จะเห็นไหม
อันนี้คือ
เห็นครับผม
เห็นเห็นทุกร่อง
การันตีนะ
ณเดชน์เห็นอ่า
เออดูหน้าดิ
เห็นครบทุกร่องทุกแถบ
ยิ่งกว่ากูอีก
ต้องมาดูครับ
อ่
อ่า
แต่แต่จริงๆถ้าไม่ไม่ได้ถอดเสื้อไม่ได้โชว์อะไรก็จริงๆก็มีอะไรให้ดูบันเทิงเยอะมากมายครับผม
า
แสดงว่ายืนยันว่าบัตรตรงไหนก็ชัดแน่นอน
ชัดครับทั้งความสนุก
แต่คนใกล้ตัวเราเขา confirm มาแล้วนะว่าเขาชอบหุ่นเราตอนนี้ว่า
ฮะ ใครนะ
พี่ย่าเขา confirm มาว่า
อ๋อครับผมใช่ใช่ ครับ
เขาชมให้เราฟังบ่อยๆไหมคะว่าเขาชอบมากเลยในเวอร์ชันนี้
เขาชม
ก็มีบ้างครับมีบ้าง บางครั้งก็เออแบบช่วงนี้หุ่นดีนะอะไรเงี้ย
เออ ยิ่งเป็นกำลังใจรู้สึกว่าเฮ้ยแหมแล้วการตื่นตีสี่ของเรานี่มันคุ้มค่า
ไม่ตื่นตีสี่คือ ลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนไม่หลับ
<laughs> อุตส่าห์อวยให้ดูดี
เออ
แต่กับย่ากับย่าล่าสุดก็คือสามสามวินาทีทุกคนก็ฟินไป
ค่ะ
อ่า
ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
ยังไงคะ
ครับ
คลิปรีวิวชีวิตที่หลายคนโฟกัสช็อตเดียวเลยค่ะ
ช็อตนั้น
ช็อตสามวิแห่ง
ก็ พอดีไปออกกำลังกายกันมาแล้วก็เลยเอ่อให้ขอให้น้องทำอาหารให้กินหน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็ต้องมาซ้อมอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวแบบระหว่างถ่ายขอทำเอ่อขอทำขอขอทำคลิปเรียวไว้ด้วยนะอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยแบบก็เขาเรียกว่าถือวิสาสะแล้วกัน
service
เข้าไปแบบว่า
จุ๊บเลย
แบบว่าให้กำลังใจน้องอะไรเงี้ยครับ
เป็นการเงียบเงียบแก้มเหรอคะเงียบเงียบ
ให้หายคิดถึงก่อนเขาจะเดินทางไปไกล
อ่า
ทำบ่อยครับแต่ก่อนทำบ่อยแต่ว่าช่วงนี้ก็ต่างคนต่างยุ่งอะไรครับนานๆทีจะถึงได้มีเวลาว่างตรงกันอะไรเงี้ย
เราต้องแงบทุกรอบไหมคะ
เงียบเงียบ
อ้าย
ไม่ต่อ
คนแซวเยอะรู้สึก
<laughs>
เออ
ไงบ้างคะ
ก็ก็ดีครับดีไม่รู้จะตอบว่าอะไรดีครับ
แต่มันเขาไปเข้าคอร์สเตรียมเป็นแม่บ้านมากขึ้นนะช่วงหลังๆนี้เขาแบบว่าฝึกการเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ยการ
ฮะ จริงเหรอก็จริงๆก็คงเป็นความชอบของน้องอยู่แล้วแหละครับเขาเป็นคนแบบชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบแบบเพิ่มเติมความรู้อะไรเงี้ยครับ
มันเขาบอกเตรียมไว้สำหรับในอนาคตจะต้องมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาพร้อมหมายถึงว่าไม่มีไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วนะผมว่ารู้สึกเออ
เออ
แสดงว่าถ้าแต่งพรุ่งนี้ก็พร้อมเลย
ไม่มีนะ
พร้อมเลย
เออ
เรียนเลยได้เลย
เออเออ
หลังหลังจากนี้จะมีคลิปอะไรเพิ่มเติมไหมคะแบบเกลณเดชน์บ้างอะไรเงี้ยเออ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เออ
ให้เขาแงบกลับให้เขาแงบกลับ
<laughs> ฮะ
ให้เขาแงบกลับ
ให้เขาแงบกลับเรา
แงบแงบแก้มกล้าม
เออเก็บไว้ดูเองก็ได้ครับไม่เป็นไร
แสดงว่ามีแงบบ่อยเหรอคะ
ฮะ
แบบว่าแบบว่าปกติใช้ชีวิตประจำวันก็แบบว่าให้กำลังใจอะไรกันแบบบ่อย
เงียบหน่อย
ใช่เป็นเป็นปกติครับเป็นปกติ
ๆค่ะ
ปกติ
เขินเริ่มเขินแล้ว
เริ่มเขินละค่ะแล้วก็
งั้นขอย้อนกลับมาเรื่องละครเวทีนิดนึงถ้าอย่างนั้น
ครับ
ตอนนี้ความพร้อมของณเดชน์มากน้อยขนาดไหนเราต้องทั้งร้องทั้งการการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆก็เอ่อทุกคนก็ก็เรียกว่าเอ่อรู้สึกเขาเรียกว่า happy กับกับผลลัพธ์ที่เราได้ทำไปแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังคิดว่าแบบเอ่อเขาก็ยังทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นครูสอนร้องเพลงครูแหม่มหรือพี่บอยเองหรือว่าทีมงานทุกคนพยายามที่จะผลักดันเราให้เราได้มีประสบการณ์ให้เราได้ได้เก่งขึ้นในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะบอกว่าเราพร้อมแล้วแต่ผมเชื่อว่าจริงๆเขาอยากจะ push ให้เราไปได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
เราคลายคลายความกดดันไปเยอะไหมจากการคาดหวังของคนดูอะไรว่าณเดชน์จะต้องเป็นชาลีฟที่ดีเวอร์ชันที่ดีที่สุด
อืม ผมไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยนะครับเอ่อรู้สึกว่าอยากที่จะเล่นอยากที่จะโชว์อยากที่จะอยากที่จะแบบแสดงอยากที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขมีความบันเทิงเกิดขึ้นในใน moment อยู่บนเวทีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันเป็นงานที่ใหม่สำหรับผมแต่ผม อาจจะเพราะว่าเราอาจจะเคยเล่นละครทีวีมาแล้ว ใช่อยู่ว่าบนเวทีละครเวทีเนี่ยมันเป็นการแสดงสดมันไม่สามารถ take ได้แต่เนื่องด้วยการซ้อมของเรามันค่อนข้างที่จะเยอะมหาศาลมากๆจนทำให้เราบทเอย mark ยืนเอยทั้งไฟทั้ง stage ทุกอย่างมันครบมันสมบูรณ์แบบ แล้วพอเราออกไปตรงนั้นเนี่ยมันก็คือ ทุกคนจะได้ไปสัมผัสกับตัวละครแล้วก็เรื่องฟ้าจรดทรายแบบเต็มที่ ผมผมอดใจไม่ไหวที่จะที่จะออกไปอยู่ตรงนั้นแล้วเล่นแล้วอะไรเงี้ย
เล่น แล้วเรื่องของการร้องสดล่ะคะณเดชน์มีความมั่นใจขนาดไหนไงเพราะมันก็มันไม่ใช่แค่รอบเดียวเนาะมันตั้งห้าสิบกว่ารอบ
หรือเราต้องมีวิธี warm เสียงยังไง
ที่ เราอาจจะมีมี warm ครับมีเอ่อมี session warm ก่อนซ้อมทุกครั้งประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะฮะต้องต้อง warm ก่อนไม่งั้นครูก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็เอ่อมันอาจจะมีเทคนิคเรื่องเรื่องของการร้องให้เราสามารถที่จะโฮเสียงเราได้ครบ ห้าสิบ รอบ
โอ
เพื่อไม่ให้มันเสียงพังอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่องที่แบบ
้
เราเป็นนักแสดงเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราสามารถที่จะใช้
โปรเจกต์ได้ตรงนั้น
ตรงนั้นได้อะไรตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนเรามันก็เปิดโลกให้เราใหม่อะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรา save เสียงเรามากขึ้น แต่เราก็ยังร้องได้ดีเรายังร้องได้สนุกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
นั่นแสดงว่าเราค้นพบ skill ใหม่ๆในการร้องเพลงเพิ่มขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการพูดด้วยก็ ก็ก็มีแบบเทคนิคอะไรเงี้ยมามา
ที่จริงมันกังวลกับเรื่องร้องเพลงไหมด้วยความห้าสิบรอบแล้ว มันต้องใช้ทุกๆวัน
ผมดันรู้สึกสนุกจนไม่ได้กังวลว่าแบบ
เสียง
เสียงจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ทำเสียงไม่ไหวก็กินยาแล้วกันอะไรเงี้ยครับตบก่อนนอนหนึ่งเม็ดอะไรเงี้ยก็ ให้หายไป แต่ว่าก็เราจะพยายามเอ่อ remind ตัวเองเรื่องของการใช้ช่องที่มันถูกต้องตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ระหว่างซ้อมไปด้วยก็ก็พยายามที่จะดึง แต่จริงๆมันมันคือคือด้วยด้วยเพลงด้วยอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ เอ่อกระโชกโฮกฮากหรือว่าแบบว้ากอะไรมากขนาดนั้นครับมันก็อาจจะไม่ได้ทำลายเสียงเรามากขนาดนั้น
แต่ดูสีหน้าเราดูตื่นเต้นดูแบบดูแบบ
คือผมรู้สึกแบบ
อยากอยากกระโจนละ
ดูเหมือนเด็กน้อยที่กำลังจะเข้าโรงเรียนใหม่แล้วแบบ
อยากเล่นแล้วอ่ะมันมันสนุกจริงนะพี่มันสนุกจริง
เหมือนอยากโชว์เนาะเออปล่อยของปล่อยของ
มันสนุกจริงเพราะว่ามัน ละครมันยังถ่ายแบบฉากห้าไปฉากสิบฉากยี่สิบอะไรเงี้ยแต่นี่มันคือเรากำลังเดินทางไปพร้อมกับทุกๆคนในเรื่องอ่ะและ energy ของนักแสดงที่อยู่ในนั้นมันมันพาไปด้วยกันแล้วมันแบบส่งกันมากๆเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมรู้สึกว่าแบบ มันมันมากอะมัน
แสดงว่านะวันนี้กับคำว่าเป็นณเดชน์ทำได้ทุกอย่างจริงๆไม่เกินจริงคำนี้
มารอดูก่อนครับมารอดูก่อนครับ
เอาเอาไม่ไม่ spoil หรือว่าไม่โฆษณาโฆษณาเนี่ยหรือว่าเราทำได้ทุกอย่างจริง
เออ
กับคำนี้ณเดชน์รู้สึกยังไง
ผมว่าในฐานะในฐานะนักแสดงเราทำเราทำหน้าที่ของการแสดงได้ดีมากพอสมควร ในเรื่องร้องอันนี้อาจจะเป็น skill ที่เรากำลังพัฒนาตัวเองขึ้นไปอยู่ แต่ถามว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับผมก็ก็ยังก็ก็คืออาจจะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเวอร์ชั่นพี่แก้มหรือพี่เก่งหรือพี่หนูนาที่แบบ เสียงแบบมหัศจรรย์ทั้งสามท่านอะไรเงี้ยหรือว่าพี่กบเองที่แบบสามารถเนรมิตเสียงให้แบบนุ่มไพเราะได้อะไรเงี้ยเราเองก็คงจะใช้พื้นฐานการร้องเพลงของเราบวกกับ skill ที่เราได้ได้มารับจากที่รัชดาลัยนี่เอง
อ่าอ่า
ท้ายณเดชน์ฝากที่นั่งได้เห็นหน้าณเดชน์ชัดๆแน่นอน
ครับผมผมเชื่อมั่นว่าละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนสนุกตื่นเต้นมันนะครับผมแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะครับผมใครที่เคยดูในเวอร์ชันแรกแล้วก็อยากจะให้มาดูในเวอร์ชันนี้รับรองว่าเหมือนจะเหมือนที่พี่บอยบอกคือมันจะมีความเป็น roller coaster ทุกคนอาจจะคาดเดาอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครที่เคยดูผมในหน้าจอทีวีก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาดูกันแบบสดๆนะบนเวทีได้ใกล้ชิดกันได้รับทุกอนูความรู้สึกของการแสดงในบทบาทของชาริฟในครั้งนี้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ